Không mà ai tạo hay nayu hay không không tạo băng áp cột khí cầm nghẽn nayu nãy mình tự do kiệt chẳng nè thôi nhà cho nên lấy áo gián đây mà làm bể ra đây thái la cha maha tật sấn độ cho nên sấn เพราะดันั้นกิเลสตัวใดมันดีพอที่จะกระต,ตุ้นเตือนความรู้สึกให้สร้างความดีสร้างฐานะหาเงินหาทองสิ่งอื่นเป็นเรื่องมันไว้พระองค์ไหนี่สอนคนให้ละกิเลสพระองค์นั้นสอนศาสนาผิดแย่มากสอนศา,าสนสาผิดเราก็จะจ้าสอนให้ดูกิเลสดูตัวให้มันรูุ้ณรู้ทอดของกิเลส ในมาลุนแล้วเราจะใช้มันในทางไหนให้เกิดประโยชน์โดยโดยที่ไม่ทาให้คนอื่นเดือดร้อนใครจะใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์โดยไม่กระทบกระเทือนใครสี่้อด้ยใครจะใช้หลายจยไปข่มเหงรังแกไปฆ่าไปกินเข้ามาหาเอาด้วยน้าภาพน้ำแรงอย่าไปอธินาทานอย่าใ่อะไรให้เอาสี่้าข้อนี่ เกิเครื่องเสรื่ขนานกันเอาไว้หนุ่มสาวั้งหลายไปรับไปชอบกันอย่าทะเลาะกนพ่อแม่แตาทำแล้วมันผิดสีข้อคาเมสุมิตาจันต้องขอเอากันดีๆอย่ากล่ำอย่ากลัวอย่าเปโกหกพุกลมทุกเอาสีนี่ามันเป็นเครื่องประกันความปลอดภัย ปัณหาความทะเยอทะยานมันจะขี้เส้นใจให้ทะเยอทะยานกระโดดโลดเต้นแสวงหาอย่างไงก็เถิแต่ว่าอย่าให้ปัณหาเนี่ยมันเข้าสิงใจไปกระโดดขี่คอคนโน่นผมหัวคนนี้เพื่อผลประโยชน์แต่ตัวเองอันนั้นมันผิดศีลสมหัยที่เป็นนักเรียนเรียนนักทรมตะปัญหาก็าามาราอยากข้าวอยากน้ำอยากได้สวรรค์อยากได้นิพพานอยากได้บุญ ตัดป็นตัดป็นัำหาหรือไม่ทีนี้ท่านฉเฉลยปัญหาท่านบอกว่าอยากข้าวอยากน้ำอยากได้บุญอยากได้สวรรค์อยากได้นิพานาไม่เป็นัำหาแต่มาู้สึกว่าความฝความรู้สึกแต่เมื่อตอบจริงๆแล้วก็ต้องตอบว่าเป็นัำถามเพราะอยากได้คะแนานเขาแต่โดยเนื้อหาแล้วไม่เห็นด้วยอยากข้าวอยากนา้ำเป็นความต้องการของร่างกาย เราอาจจะไม่ว่าตัณหาก็ได้แต่ถ้าอยากได้บุญอยากได้สวรรค์อยากได้นิพพานนี่ตัณหาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ได้ทักษสมบัติอยากได้อะไรโมเก็ตัณหาร้อยเปอร์เซ็นต์อยากสำเร็จผลุพทานก็ตัณหาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มาสอบจะไปตอบอย่างนี้เขาไม่ให้คะแนนเขาให้สูตรเต้องตอบอย่างที่เขาว่า ความเข้าใจธรรมะเนี่ยเราต้องพยายามทำความเข้าใจให้ดีเช่นอย่างขันติความอดทนขันตตความอดทนแบบร่าขันเตทนต่อหนาวทนต่อร้อนทนต่อความเจ็บความไข้ทนต่อทุกขเวทนาคือทุกขเวทนาเจ็บไข้หนาวร้อนไม่ทนมันก็จำใจต้องทนอยู่ใต้ฟ้าใต้ดวงอาทิตย์นี่ แดดมันม,กมากๆอากาศมันร้อนจะไปซุกหัวอยู่ที่ไหนถ้าไม่ทนเวลามันหนาวจัดๆจ,จะไปซุกอยู่ที่ไหนถ้าไม่ทนเวลาเจ็บเวลาปว,วยจะหนีไปอยู่ไหนมันเจ็บอยู่ที่กายของเรานี่ไม่ทนมันก็จําใจต้องทนเป็นภาละจํายอมทางกานทนอะไรขัานติวัดความอดทน ค,คดทน,นต่อความที่เกียดทนตนะ่อความที้ดานอดทนนั่งสมาธิภาวนาอดทนทำงานทำการอดทนแสวงหาทรัพย์สมบัติหาได้มาแล้วอดทนตอ่อการขัดใจแบงเสียแบ่งไว้ใช้จ่ายให้พอดีพองามใครยังไม่มีเงินด้านก็ไปคิดหารถจนมานั่ง พยายามเก็บพร้อมยอมริบเอาเงินเดือนที่หาได้ไนี่แบงไปฝากธนาคารเอาไว้สมมติว่าเดือนนี้มันเหลือพันนึงหรือสองพันใมันนึกจะได้เลย,ย,ยจะได้นี่อดทนเอาไว้จะเพิ่งเอาเอาสองพันไปฝากธนาคารไวยก่อนอดอดไว้ก่อนเดือนที่สองฝากอีกสองพัน้วเดือนที่สามฝากอีกสองพันสิ็นเดืน ติดสองสองเป็นส,สี่ 24, ส 14, ิบสี่ได้สองหมื่นสี่พันแต่ทีละสองหมื่นสี่พันเราทำราชการกว่าจะเกษียรอ,อายุได้สุบสี่สุบสี่เงินมันจะพอคนกันไม่หละสองหมื่นสี่พันนี่พอสึ้นปีมาได้ดอกมันเพิ่มอีกสองพันสิบคือท่านไอไออดทนอย่างนี้ต่างหากหรอก จะในรถยนต์ดั่งเอาไปดาวเข้ามาพอมาแล้วต้องเจ็บเงินผ่อนตรงเคสสามสิบหกเดือนสามปีพอผ่อนตรงหมดรถยนต์ทางพอดีเอาลองไปคีดๆดันได้คนที่จะต้องใช้รถจนตาต์ดเครื่องดีนงครับ มันต้องนับเงินเป็นหมนื่นสองหมื่นสามหมื่นใคนที่มีธุรกิจไปคู่ควรแต่การที่จะมีรถจนหนึ่งเอามาขี่เล่นโก,โกโก้มันก็มีแต่รถสมชื่อมันนั่นแหละต่อไปถึงหลงพ่อหลองพี่ทั้งหลายท่านแข่งขันกันเร,รื่องเครื่องขยายเสียงวัดไหนไม่มีเครื่องขยายเสียงน้อยหน้าเขาเดี๋ยวเนือ้อกำลังแข่งขันกันเร,รื่องรถจนสม่านบ้านนอกองหนึ่องอยู่ที่ อำเภอวาเลนจังหวัดอุบลไปซื้อรถเก๋งอับเื่อเขากำลังจะเอาไปแลกนั่การกินแล้วเอามาเดี๋ยวก็สอบยาเดี๋ยวก็วสอบเงินทองหามาซื้อวัดมาสร้างวัดเอาไปซ่อมรถยนต์รถลงพนสุดท้าข้าวบ้านลำพานข้าไร่ถึงจากวัดลงพ้าวมาอก่านนี้มีคนตัไหนแล้วจะซื้อรถยนต์ให้ไว อย่ามาขุดลุมฟังพระาจเด้อใครมาบนบมานไม่ม่รถตังเราก็ไม่ไปซิถัาไปอะไรถดไปอะรอะไรคนรถรถมารับซิเรื่ออะไรปนหาเรื่องหาเนคอีกน่งอ่าดนี่สุขทาต้องหลายหกำลังหายี่เดมาทับลงก่ มีคนหนึ่งให้เงินมาจากกรุงเทพเจ็ดหมื่นบาทให้มาสร้างกุฏิน้อยอีกคนหนึ่งให้มาสองหมื่นให้สร้างกุฏิให้หลังหนึ่งหลวงพ่อสร้างเสร็จไม่สองหมื่นเสร็จแต่ทำตามกําลังเงินเงินสองหมื่นสร้างกุฏิหลังหนึ่งเอาไม้ไผ่มาตับปากเฮ้ยเป็นเงินกี่เหรียญเท่านั้นเนย เพราะจะดันในทางปฏิบัติท่านจึงมีนโยบายให้พิจารณาปัจจัยสี่ปัจัจสี่จีวรนบินธบาตท,ที่อยู่ที่อาศัยยาแค่โรคท่านให้พิจารณาว่าปัจใจทั้งสี่เนี่ยเราจะพึ่งพาอาศัยรือเศษอุปโภคบริโภคเพียงแค่ให้มีชีวิตกระตุก เราจะไม่บริโภคเพื่อหาความสบายในสิ่งเหล่านี้เราบริโภคปัจจัยสี่มีกำลังกายกำลังใจแล้วเราจะบำเพ็ญเพียรภาวนาปฏิบัติธรรมะเพื่อสวายหาคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตใจใจเกิดเป็นการสืิดต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ทรงอยู่และเจริญรุ่งเรืองขึ้นท่านให้พิจารณาอย่างนี้ เพื่อไม่ให้ติดสมัยก่อนนี่รูบาอาจารย์ทั้งหลายหาใครไปอยู่ที่ไหนถึงสามปีท่านไปไล่ท่านไม่ให้อยู่ถ้าอยู่ไปแล้วติดที่ติดจาตจิติดโยมติดอติเลศลาเลาไปติดแล้วมันก็ใครปะติดสิ่งเหล่านี้มันก็กลายเป็นบุรุษโม สตารโรกาสุริสังขันติลาภัสกาละย่อมฆ่าบนหาปัญญาไม่ได้มีอะไรมันจะฆ่าหัวใจเรามีเงินมันติดเงินมีทองมันติดทองมีวัดติดวัดมีปุฏิติดสติมีบทสลาการต่อเรียนกติดมีทรัพย์สมบัติอันใดก็ติดแต่มันติดได้เราก็จนอยู่ในกองสมบัติอันนั้น ตายเราไปเป็นเปรตเรหลายปีมาแล้วไปทอดสถิตแห่งหนึ่งไปถึงประมาณสี่ทุ่มเมืดไปไปแล้วไปทำสมาธิพอนอนลงไปก็บกำหนดจิต็จทำสมาธิพอนอนหลับแล้วมองเห็นกุฏิหลังหนึ่งเป็นกุฏิโบราณเก่าแก่กำลังจะทังแหลม่พังแหลมแล้วมีพระองค์หนึ่งสูงสูงขนาด ความสูงของแกเนี่ยหลอดมองลอดอ้ท่องลมบ้านโบราณก็มีท่องลมกันอย่างนี้พอบางมาแล้วตะกอนมาบอกว่าท่านคงนีบุญได้กรุณาน้าปรดแม่ตาช่วยเหลือด้วยผมเราครูสีเป็นเปรตอยู่นี่นานแล้วเอาเราครูสีที่ไหนน้อมาเป็นเปรตอยู่นี่ พอเดินข้ามาพอสว่างก็เดินไปหาดูกุฏิหลังนั้นไปแล้วเครื่องใช้ต่างๆที่จนของประจันตัวก็โขนกานาำก็ยังมีอยู่แต่ไอ้ขมาหามาติดมอมแมนไปมดเตียงนอนก็ยังมีม่งก็ยังตางอยู่แต่ขาดกระลุงกระลิงยังเหลือเศษติดไอ้เสาม้งอยู่อะไรที่พิจารณาดู สมภารองน ấy, ์น้คงจนเต็สิ่งของเหล่านี้ใครมาแต่ต้องไม่ได้หรือมั้งของดีๆก็มีอยู่ปล่อยว่าจนปูพังมดอันนี้อยู่บ้านทีตวนจังหวัดอุบลกันเน,นี่ยเมื่อพอตึงช้ามาพวกช่าบ้านผู้เท่าผูกแกกเาขาก็มาจังหัดเขาถามว่าก็ชื่อพระภูสีอยู่ที่มีไหมเขาบอกว่ามีตินฆ่าที่มาจากเพียงกันมาเป็นสมภารยู่ี่ แต่พันองค์เนียตายแล้วกกติสมภารเนี่ยใครแตะต้องไม่ได้หนงังสือใบลานเนี่ยใครไปเอามาอา่านไม่เอาไปเคลื่อนส่งเพื่อเคลื่อนไปทวงพระแล้วเนี่ยไปนอนรวมกันถ้าใครเอาของออกจากปกติหลังนั่นไปแล้วก็เกิดเท้าปูเสีนี่จะไปทวงไปดึงแข้งดึงขาไปหลอกตลอดคลือลนยันบุกนี่สมภารเป็นติด ถ้าแะนั้นหลวงพ่อจึงไม่อยากเป็นสมภารดานเยื่อตายเป็นเกรดทีนี้หลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวทา่านกลัวท่านเป็นเกรดท่านจึงไม่เป็นสมภารหลวงปู่แหวนก็ให้ยกโคหนูเป็นสมภารหลวงปู่ขาวก็ให้อาจารย์เจงเป็นสมภารอ่าเป็นสมภารติดตายแอบแบงสวัางอันนั้น,นก็ของกูอันนี้ก็ของกู คือลูกหลานโตมาผมละหมากรากไม้ในวัดมรกฆามัก,กันมีญาติมีโย,ยมต่อเป็นสมภานญาติโยมเราก็เป็นสมภันด้วยลูกหลานเราก็เป็นสมภานด้วยลูกหลานของเราอยากได้อะไรพ้นให,ให,ห้พ้นให้พ,หพอเสร็จแล้วเป็นเศษทั้งสมภานเป็นเศษทั้งลูกหลานของสมภันธพอพอเงินอย่านะ ว,วารุสบัตท้องสงแบ่งออกเป็นสองประเทศของะลุพันธ์กับพระหุพันธ์ของพระหุพันธน์เป็นของแจกกันได้สบองจีวันอาหารบินทบาทไสยามฆเป็นของะลุพันธ์ผาชนะที่ใส่น้ำในอมหนึ่งเป็นของะลุพันธ์้าเขาสังขาเทมะพระแจกกันไม่ได้ ไปเเ็นอของสองไปแจกกันแล้วก็ตายไปเป็นศพเป็นเจตว่าของเขาถวายมาเป็นการส่วนตัวของอะไรที่เขาว่าสัางคัสสาโอโรสยามะเป็นตรงเป็นโตม่อแหกแต่โป,ะปอะไรต่างๆท,ที่เขาถวายมานีนออาามมา่เป็นของสงฆ์มดแจกกันไม่ได้คือของอยู่ในวัดไนรวาผลผลหมากลาบไม้เป็นของสง แต่ของสงนี่เราก็ได้บางอย่างเราก็แจกกันได้โดยมติของสงแต่ของมีค่าเช่นทรัพย์สินเงินทองเงินของวัดทองของวัดเมื่อเวลาเกิดข้าวจะหายากมากแพงเกิดความอดอยากพระสงฆ์มไม่มีอยู่มีทันแทนให้พิจารณาเอาของมีค่าเหล่านี้ผชมสงเอาไปจำหน่ายเพื่อข้าวสารมะโหสถุกันจริได้ มีความจำเป็นแต่ใครจะได้โชยโอกาสนี้พอถวายของสงมาก็พอเข้าอกตัวเองหมดมาใครจะระสงนี่ยังอยากจะมาถวายสังรพรรดิาาน,นี่เออนี่วาจเว่าให้ฟังแล้วไม่ได้พูดสักตีคทีว่าอีวานีมายังกันเตแล้วก็ ัตานิสัพพิวารานิทิ่ขูสังฆตาโอโนจียามะสาสโนปันเตทิ่ขูสังโฆอันนี้เป็นคำกลกราวประกาศว่าถวายให้เจ่ิดสงฆข้าวปลาอาหารทั้งนั้นในเมื่อก่าวคำถวายอย่างนี้เป็นของสงฆ์ทีนี้ถ้าไม่ทำอัป,ปรโกปรกรันกัรมำจอประกาศแตกกัน ยเเัตเตอวอตต์งโจานาตุอายังปัตมะคาโตเทรตาคาปุนาติดูก่อนสงทั้งหลายปัดนี้ัทายกทายกาถวายสังฆทา,านมาแ้าพปเจ้าสมมติตัวเป็นพระสุเทพควแจกของเหล่านี้ให้ผู้ควรแก่พระภิกษุตั้งพระเถระตลอดสามนาเนนจนกระทั่งคุทธพัดให้เขาได้บริโภคอย่างสบายเราคณเจ้าทั้งหลายเห็นด้วยไหม แต่เห็นด้วยกับสาธุกุศบ่อสาธุขึ้นมาแล้วฉันได้พระก็ฉันได้โยมก็กินดีไม่เป็นบาปเป็นกรรม้าในอัปโลกนกรรมอย่างนั้นเป็นบาปพระก็เป็นบาปโยมก็เป็นบาปแต่จ,จ,ะจะนั่นจึงมีมีวิธีกรรมอัปโลกสิ่งของเหล่านั้นเป็นคำกล่าวประกาศว่าจะแจกั้นกินดีไรเงินสมควรไหมหมายความว่าอย่างนั้น ที่ถ้าสงสารตัวคนมาป้อมกันก็นแสดงว่าแจกกันกินได้แต่เนือเอสือเสษเนื้อเด็มไปก็อย่าโจมก็รับทานกันได้สบายไม่เป็นบาปเป็นกรรมดวก่อนนี้หน่อมองหน่อไม้มันมีอยู่ในวัดวัดที่มันมีพร้อมถักหญ้าหน,น,น่อมไม้หญ้านางพืชไม้ไผ่ หลวงพ่อพวกลัวว่าลูกหลานชาวบ้านจะพา่ันเป็นบาปเป็นกรรมพอพากันเป็นศึมษเปาหาดูกันลงมาตีกันอนุญาตเอาไว้ของท่านหลายเ่านี่เป็นประโยชน์ชนกยยแก่ประชาชนแบ่งคือตัดมีดให่แก่แกหรือตักราถือมีดมาค่อยตัด้าไมทําอย่างนั้นญาติโยมก็เป็นบาปเป็นกรรมของสมนี้เราทาที่ตีกรรมเพื่อไม่ให้ใครเป็นบาปเป็นกรรม ถ้าสงฆ์คณะใดหังแขนสมบัติทั้งหลายเหล่านี้สงเหล่านั้นไม่ใช่เนื้อนาบุญของโลกเป็นเนื้อนาบาปไปหวัวจนกระทั่งหน่อไม้เชิตองหญ้านางพัดสี่เล็กพัดกระเดาอีกเักาหน่อยเนี่ยคอยดูกระเดาอาัมากรล,ลังขสุดมังต้องประกาศอนุญาตเอาไว้อีกไม่งั้นเป็นบาปจนกรรมกันทั้งบ้านทั้งเมือง้าใครมาเป็นหลวงพ่อหลวงตาเป็นสมพนันธ์ี่เหนียวที่หววแล้วก็ สร้างมาตสร้างกันใหญ้ใหญาติโยมทุกวันางญาติโยมมาอยู่ในวัดในวามาจำศีลังธรรมทำอะไรหยิบอะไรรับทานอะไรสร้างสงาอนุญาตได้หมดแล้วใครจะเอาอะไรก็ได้ถ้ามาช่วยกันขนช่วยทำนี้ไดยขายหมดแล้วสมาชิจะสบายใจที่เดือดรับา ถ้าลงมานั่งบนตลาดเห็นเด็กชาวบ้านซื้อผ้าซื้อกาลเปามังคนละอันละอันแล้วมันทักไม่พอใจว่าเด็กผู้หญิเป็นเจ้าของมันวมาจีบมาใช้โดยเสรีต่วนเกิดไปเกิดมาแล้วเออขัหัวมันทักเวลาไม่มีขอทางพ่อแม่มาใช้เมื่อก่อนนี้เอาเครื่องปั้มมาติดเครื่องปั้มน้ามาติดติดตอนเย็นตื่นข้าวมาหาย สายไฟในถึงตอนเย็นตอนเช้ามาเปิดไฟนิดให้มั่เอาเครื่องตั้มมาติดอีกทีกกหลังติดเครื่องขยายเสียงประกาศเลยเอ้าข่ามาติดอีกเครื่องหนึ่งแล้วราคาสูงกว่าเก่าเครื่องนั้นมาราคาพันกว่าเครื่องนี้ราคาสามพันใครจะได้มาเอาเด้วยขาม่เดือดร้อนหรอกเอาขาไปแล้วข้าไปข,ขอจังพ่อแม่จะมาซื้อพอหลงงังยานั่นเงียบไม่มีใครมาเอาเลย เนตัวจะเป็นรบกวนต่างก้อเลยต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้มาตั้งแต่เรมเข้ามาอยู่น it, ี Luckily, Hence, ่กว่ามันจะมีความสงบได้อ่าพี่น้องทั้งหลายอยู่ที่คุมรถไปคุมน้องแก่ข้างนี้อยากเชื่องใจเลยจะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังเมื่อก่อนนี้เด็กแรกร้อยแถวนี่มันเข้ามาวัดมันจะทำอะไรมันก็ทำมันก็เกิอมักคามมาจากโนดมันเิ่งเข้าตัว น้ำปูน้ำปลามีอะไรมันเอา้าอย่างเตง็ีเลยลงพ่สจุดท้ายแม่แต่เฒ่าปลาหันเด็กน้อยนักเรียนม,มันเกิดไปก็กลับมาก,มมกินมันกินกันหมดเด็กอยู่บาวันหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งมาตัดใต้ไผ่อยู่ทางด้านนี้ทเด็กโยบาองค์หนึ่งก็บอกว่าไปถามมันดูซิเด็กคนนี้มาตัดใต้ไผ่มันขอใครหรือเปล่าหลวงพ่อก็บอกว่าอย่า มันไม่ได้เอารถจนมาผลให้เราเรื่องเล็กเสียวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ถึีกับพระองค์ด้านกทที่สีมานะไม่ยอมฟังเสียงไล่เด็กมันไปเด็กมันตัวพระมันก็ไปพอไปก็ถามคุณคุณมาตัดใต้ไถเนี่ยคุณขอพระบ้างหรือเปล่าไม่ขอถักอย่างมันจะมีอะไรติดขึ้นวะเอาผมพูกับพุธทีๆแล้วก็มาไห้คนโพ่จังนี่ แต่มันตัวจะเกิดเรื่องก็หนีมามาบอกพระเอ้าพระผมยังไม่ยอมอี่เราก็พระราปลีโตเหมือนกันเราก็บหลานชายเรานี่แหละลูกชายลูกขอ,ของลูกชายในวยิชิตโกตนสารวิชนักเรงโตแต่เท้าเฮ้ยโน้จะมาตัดไม้ขอข้าบ้างหรือเปล่าไม่ขอสักอย่างจะมีอะไรเกิดขึ้นหอว่า ทีนี้พอดีลูกศิษย์พระองค์นี้มาจากนครปฐมนะเป็นโตเหมือนกันโดนเขาต่อยมาหน้าปู่ปัดพศพอเสร็จแล้วพอไปถึงไม่ืองกีราาไอ้ลมมังตกเยอะเข้าให้เลยพอตกร้องไห้ดิ่งกันเข้าไปเราเป็นเ้ือว่าเรื่องมันจะลงเอ่ยกันเจียนแฉะนั่งอีกสักพักหนึ่งพ่อมันแม่มันพี่น้องมันคือมีดเจ้ากันไกลแหลมแบบเหมันฟาดาดอยู่ที่ศูนย์ใจศูน หลวงพอ่อบอกว่ายอมมีอะไรมาพูดกันดีๆจะไปทําอย่างนั้นมัน่นก็ไม่ยอมฟังสิจนคนนายสังวานนยกมือไหว้มันต้องยอมลาถอยไปวอนนั้นพอดีสันจังหันเสร็จหลวงพอ่อก็ไปที่วัดสุขะมมท่านุงคุณธรรมอดิิ์ท่านเรียกให้ไปพบในถูกฟ้างานกันกว่าจะเสร็จก็หกโมงเย็น พ่อออกมองย็นกลับมามีแต่ชายนมนมชายชะกันมาโดนโนเติมวัดต็มว่าเปหมดประมาณสี่ห้าสิบคนร้องเออะโวยวายเอามันโหดมันอะดรว่ากันไปตามภาษาของอันธพาลขนาดหลวงพ่อเดินมาเนี่ยมันไม่ยอมดิหลวงพ่อต้องหลุกหรือมันเข้าปากพอพ่อไปนั่งพอไปนั่งในกติ มันก็ลมกันก็ไปหัวหน้ามันก็บอกว่าผมอยากจะรู้ว่าใครผคิดใครถูกขอให้หลวงพอ่อพิจารณาตัดสินถ้าเด็กท้องวามเ,เก่งผมจะเหยียดมันเด้เนี่ยถ้าท้องหลวงพ่อเปียแล้วขอตัวแเราจะจะขอไปวทำไมจะกระชื้กันหลวงพ่อเอานี้ดีกว่าพวกงนตีห้ามาฟัง ว่าใจจิตไทยถูกเดี๋ยวี้ไม่ตัดสินเกะต่างคนต่างม,มีอารมณ์่งไม่ดีห้าคาานหรอกพอเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าเอา้าก็แกลับไปบ้านทั้งหมดจะมาทําวุ่นวายกันแบบนี้ถ้าเราะว่าทําอะไรเกินเลยก็ไปมันจะร้อนถึง้าหน้ที่ตำรวจตำรวจจะลําบากประเดี๋ยวจะหาว่าหลวงพ่อลำแกลูกหลานกลับไปครับท่นก็กลับไปโดยดีอีดสักหน่อยนะึง เด็กกองจั้งคนนี่ตัวน้อยหัวแก่วิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าสอดแนมพอมารู้ว่าลงพ่อมา้ก็ผู้ใหญ่มาถามลวงพ่อมีอะไรเกิดขึ้นมีนิดหน้อยแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของเด็กเรื่องของผู้ใหญ่เด็กยังอายุเลยบอกกันมันไปถฐานเนินตัวน้อยๆเน้นๆเน้นๆมีอะไรเกิดขึ้น อคนบ้านนี้มันจะมาลงีหน้าตีเจ้าพระลงกุติไม่ได้เลยเออไปรู้เลงก,กับเจนน้อยไอ้ั่นก็หายไปทืทาาอี้ื่อพอติดฆ่ามาตีห้าในหัวานีาน่เอาขันดอกไม้มาขอเจมาหลวงก็เอาเมีอะาประกันความปลอดภัย้วยเธอก็เลยถามว่าเราเข้าใจดีแล้วหรือว่าใครติดใครผูก ครับพผมเป็นภพก่อนที่จะรู้สึกว่าตัวมีความผิดเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นแบบงลูกนอมของหลวงพ่อมันเป็นลุมล่อมบ,บ้านผมสี่ห้าสิบคนมีทั้งปืนมีทั้งมีดมีทั้งไม้มทำไม,ม,ามาต้องะขอกขมาโคตรหลวงพ่อแล้วมัจะมาเหยียบมันแหลกทั้งบ้านนี่เเนเหตุการที่มันเกิดขึ้น จะได้พอพอนีสงบลง,งไปโน่นเสียงทางวัดสุธาหาว่าเจ้า,จาคุณทุนพระองค์สาจารย์เป็นหัวหน้าอันธพาลอา้าภายหลังก็ได้แน่นันธ้าพานันวน้องจ้บกมาบวชอีกพอมาบวชก็มาทะเลาะกับพระพระว่าเราตัดเศษงไงมันไม่ยอมเชื่อฟังพระบางองค์กับมือไว้ตตเอาพอเสร็จแล้วก็ไปออเอาเศษมา ไปก็ขากลับมาก็นั่งรถเมย์มากับเพื่อนบางคนหนึ่งอีกเพื่อนในส่วนหนึ่งนั่นไปเหมารถสองแถวบรรทุกกันมาจะมาไล่ตีพระเราไอเด็กตันน้อยลูกกองช่างคนเนี่ยอยู่บนรถไปมันได้ยินเขาพอรถจอดทับกะโดดปุ๊บเร่งกันพ่อพ่อเขาจะมาตีพระเราเขาจะมาฆ่าพระเราเลื่องเลื่เรื่องพวกรองช่างคนแต่ส่วมาเติมัด แล้วไอ้พวกนั้นก็เข้ามาถึงก่อนพอดีเคลื่อนไปบนกติแล้วก็ไปกระเถิดข้าวตึงฟังตึงฟังเอามันเอามันแหลกไม่เลือพระเลือตัวทั้งนั้นอ่ะเสร็จพอพวกดีมาถึงแบกข้อขนาดนี้ไม้สามบินเออไม้เอไม้ระแนงมีตะปงตะปูวยพอไอ้นั่นบอกว่าเอามันแหลกทั้งละทั้งเลนไม่เห็มันเหลือสัก ไอ้กองต่างคนกระโดดโป๊กจนไาปุ๊กก็จะเอาพวกมึงแหลกมันกันไม่เห็นมันเหลือหัวเต่าหดอาวลดาวไม่มีทางนี่วิ่งขึ้นมาถึงผุ้บนตลาดหลวงตาจะปีนุร้องเออาโวยวายโยยุยมันเข้าลบอาจารย์จำปีถ้าไม่ใช้อาจารย์จำปีมาฆ่ามันพวกนี้ตายเออตัวเลือกของคนกองสต่างคน มันหวงมันหวาวัดมันพระมันมเนมันไปจะมาเบียดแยมลังแกมไม่ได้เราจะนั่นมีอะไรเกิดขึ้นแล้วไม่อยากจะ,จะให้พวกมันรู้ <c oughs> ลำบากห <c oughs> ลงคนเสดอไายลงกาก็เลยกลายเป็นหัวหน้าอันธพาล <c oughs> พอมาเจอเรื่องขึ้นมาอย่างนี้คนส่วนนีุ้่มนนี้ก็เข้ากันได้ดีเออมันทะเลาะกันก่อนไม่ค่อยดีกัน เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนได้เวลามันทำอะไรไม่ดีไม่งามว่ากล่าวตักเตือนมันก็ได้แต่ก่อนนี้บาร,รมีของหลวงพ่อยังไม่กว้างฝังสวัสดิ์มันลบบอกคุณฟองทั้งคนในพวกมึงอยู่ที่เฉยไม่มีงานมีการทำมีหาเนตรมาคนละเล่นมาทางตาให้ตุดฟ้าจมือแตกตาเตียนเบเลยเนี้เข้าไปถึงตาหอมตาหานไม่ค่ได้เรือดร้อนกับพวก เราจะนั้นเ,เด็กๆที่มันมาขอจินข้าวคนบบาทเนี่ยเด็กพวกนี้ใครจะไปตำหนิจะไปว่ามันจะไปดูมันถ่ายเห็นมันไม่ดีไม่างาต่อว่าเราตังส้อนตักเกือนมันข้าวบาตมันซึมเข้าไปในหัวจิตหัวใจมันแล้วมันทําให้มันรับวัดรับพระสงฆ์